ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ คุณจะทำอะไรที่ต่างออกไปไหมคะ
เคยรู้สึกไหมคะว่าเอ่อบางทีในวันที่อะไรๆมันดูไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนี่ย เราชอบมองย้อนกลับไปแล้วก็แอบคิด รู้งี้ตอนนั้นน่าจะทำอีกแบบนะ
อ๋อ เป็นบ่อยเลยครับ เรื่องความรักที่ไม่สมหวังงี้ หรือว่า เอ๊ะ ตอนนั้นน่าจะเลือกเรียนอีกอย่าง หรือทำงานอีกแบบหนึ่งไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ หรือแม้แต่แบบคำพูดง่ายๆบางคำที่เราไม่ได้พูดออกไป แล้วมันก็สายไปแล้วอะไรแบบนี้
อืม มันเป็นเรื่อง ผมว่ามันเป็นธรรมชาติของคนเรานะ ที่จะนึกเสียดายอดีตอะครับ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้
จริงค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ พอคิดไปคิดมาความจริงก็คือ เราย้อนเวลากลับไปไม่ได้อยู่ดี
ใช่ครับทำไม่ได้เลยสิ่งเดียวที่แบบคุมได้จริง ๆอะมันก็คือตอนนี้เลย
ปัจจุบันขณะนี่แหละค่ะ
ซึ่งพอคิดแบบนี้ปุ๊บ อืม ปัจจุบันมันเลยกลายเป็น โอ้โห โคตรสำคัญเลยนะ ในการกำหนดว่าชีวิตเราข้างหน้าจะเป็นไง
ถ้าสมมติเล่นๆนะคะ ว่ามันมีปุ่มย้อนเวลาได้จริงๆล่ะค่ะ การกลับไปแก้ไขอะไรนิดๆหน่อยๆในอดีตเนี่ย มันจะดีอย่างที่เราคิดเสมอไปจริงเหรอ
นั่นนะสิครับ น่าคิดมากเลยนะประเด็นนี้ คือมันมีแนวคิดเรื่องเอ่อ butterfly effect ใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะ ที่ว่าแค่ผีเสื้อขยับปีก
ใช่ครับประมาณนั้นเลย คือการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กนิดเดียวในอดีตเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปยาวๆเลย
แล้วผลกระทบที่ว่านี่มันอาจจะทำให้เราเอ่อสูญเสียสิ่งดีๆ ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตเราไปเลยก็ได้เหรอคะ
เป็นไปได้มากเลยครับ คือลองคิดดูว่าถ้าเรากลับไปแก้ไอ้สิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาดอะเราอาจจะต้องแลกกับบทเรียนสำคัญ หรืออาจจะไม่ได้เจอคนดีๆ บางคนที่เข้ามาเพราะเหตุการณ์นั้นก็ได้
อืม นึกภาพตามออกเลยค่ะ
อย่างเช่น มีเรื่องเล่าทำนองนี้บ่อยๆครับ คนที่แบบล้มเหลวเรื่องธุรกิจตอนอายุ สามสิบ
ค่ะ
ตอนนั้นก็คงอยากย้อนเวลาสุดๆ เลยใช่ไหมครับ แต่เพราะความล้มเหลวครั้งนั้นแหละ ที่ทำให้เขาอาจจะได้เจอเอ่อคู่ชีวิต หรือได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่แบบแพงมาก
อือหือ
จนสุดท้ายเขากลับมาตั้งตัวได้ในธุรกิจใหม่ หรือเส้นทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม
โหจริงด้วยค่ะ ถ้าเขากลับไปแก้ตอนนั้นได้ เขาอาจจะไม่เจอภรรยาคุณปัจจุบัน
ใช่ครับ
หรืออาจจะไม่ได้เรียนรู้บทเรียนนั้น แล้วก็ไม่ได้เก่งขึ้นไม่ได้แกร่งขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ได้ก็ได้
ถูกต้องครับ มันเลยทำให้มองได้ว่า ไอ้ที่เราเห็นว่ามันเป็นความผิดพลาดหรือเรื่องแย่ๆ บางทีมันอาจจะเป็นบันได เป็นจุดเปลี่ยนที่จำเป็นมากๆสำหรับชีวิตเราก็ได้นะ
พอฟังแบบนี้แล้ว เหมือนกับว่าอดีตเนี่ยจริง ๆ มีไว้ให้เราเรียนรู้มากกว่าจะกลับไปแก้ไขมัน
ใช่เลยครับ พอเราคิดแบบนี้ได้ปุ๊บ โฟกัสมันจะย้ายมาที่ปัจจุบันเลย คือตอนนี้แหละคือเครื่องมือที่แบบ ทรงพลังที่สุดแล้วที่จะใช้สร้างอนาคตที่เราอยากได้
ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะมันแปลว่าไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ผ่านอะไรมาก็ตาม
อืม
เราก็ยังมีโอกาส มีสิทธิ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอเลย ไม่ต้องรอปุ่มย้อนเวลาอะไรนั้นเลย
จริงครับ พลังของการเริ่มต้นตอนนี้นี่สำคัญมากจริง ๆ มันไม่ต้องไปพึ่งอะไรที่เราคุมไม่ได้เลยอย่างอดีต
ค่ะ
แค่เราอ่ากล้าที่จะเรียนรู้จากสิ่งที่พลาดไป กล้าที่จะปล่อยวางสิ่งที่มันแก้ไม่ได้แล้วจริง ๆ แล้วก็ลงมือทำอะไรใหม่ ๆ ในวันนี้
อืม
แค่เนี้ยมันก็พอแล้วครับที่จะเปลี่ยนอะไรอะไรได้ เราเห็นตัวอย่างเยอะแยะไปหมดเลยนะ คนอายุ สี่สิบ เพิ่งมาเปลี่ยนสายงานตามฝัน
ใช่ค่ะ เห็นบ่อย
หรือคนอายุ หกสิบ กลับไปเรียนหนังสือใหม่ก็มี หรือแม้แต่แบบคนอายุเยอะๆ เจ็ดสิบ แปดสิบ เพิ่งจะกล้าบอกรัก หรือกล้าขอโทษในสิ่งที่ค้างคาใจ
ๆ โห
มันไม่มีคำว่าสายเกินไปจริง ๆ นะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่
ฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยค่ะ นั่นก็เหมือนกับว่าข้อสรุปที่เราคุยกันมาก็คือ ถึงจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้ แต่ประตูสู่การเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันรอเปิดให้เราอยู่เสมอที่ปัจจุบันนี้เอง
ใช่เลยครับ แล้วบางทีนะ ความกล้าหาญเล็ก ๆ ที่เราตัดสินใจทำในวันนี้ อาจจะมีพลังเปลี่ยนชีวิตเราได้มากกว่าประสบการณ์ทั้งหมดในอดีตที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะครับ
เป็นมุมมองที่ให้ความหวังมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะเอ่อฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะคะว่า
ครับ
พอเรามองย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ถ้าเลือกได้จริง ๆ จะยังอยากกลับไปแก้ไขอดีตอยู่ไหมคะ หรือว่าจะเลือกเอาบทเรียนที่ได้จากอดีตนี่แหละ มาสร้างมาเริ่มอะไรใหม่ ๆ ที่เราภูมิใจในวันนี้แทนกันแน่
อืม น่าคิดครับ
ลองคิดดูแล้วก็ใครคิดเห็นยังไงมาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์ได้นะคะ
เมื่อใจไม่รู้ว่าต้องการอะไร ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
บางครั้งในชีวิตนะครับ เราอาจจะรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเขาวงกตที่มืดมืดมนหน่อย
ค่ะ เหมือนไม่รู้ทางออก
ไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรกันแน่ เคยมีความรู้สึกแบบนี้แวบเข้ามาในใจไหมครับว่า เออเรากำลังหลงลืมตัวเองอยู่หรือเปล่า
เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นได้กับหลายคนเลยค่ะ มันอาจจะค่อยๆ คืบคลานเข้ามานะ จนเราอาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำ
ครับ
สัญญาณแรก ๆ ที่อาจจะเริ่มชัดเจนขึ้นมาก็คือ การที่เราเริ่มยอมรับในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรานะคะ โดยไม่รู้ตัว
ยอมรับในสิ่งที่ไม่ใช่หมายถึงเอ่อการใช้ชีวิตตามที่คนอื่นอยากให้เป็น หรือว่าทำในสิ่งที่สังคมบอกว่าดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ลึกๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการแบบนั้นจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นการเลือกเดินตามทางที่คนรอบข้างคาดหวัง หรือพยายามเป็นในแบบที่คนอื่นเออยอมรับ
อืม
จนเราค่อยๆ สูญเสียความสุขที่เคยมีไปอะค่ะ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณแรก ๆ เลยที่บอกว่าเรากำลังถอยห่างจากความเป็นตัวเอง
แล้วถ้าไม่ใช่การเดินตามทางคนอื่นไปเรื่อยๆ แบบนั้น อะไรล่ะครับ คือสิ่งที่เรากำลังตามหา หรือว่าต้องการจริง ๆ กันแน่
นั่นก็นำมาสู่สัญญาณที่สองค่ะ ซึ่งก็เห็นได้บ่อยมากๆเลยนะในยุคนี้
ครับ
คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอย่างต่อเนื่องค่ะ
อ๋อ อันนี้ชัดเจนเลยครับ พอเรามองเห็นชีวิตคนอื่นที่ดูเหมือนจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสำเร็จไลฟ์สไตล์
ใช่ค่ะ หรือสิ่งของที่เขามี
เราก็อดไม่ได้จริง ๆ ที่จะหันกลับมามองตัวเอง แล้วก็รู้สึกไม่พอใจ รู้สึกด้อยค่าลงไป
ถูกต้องเลยค่ะ การเปรียบเทียบแบบนั้นมันเหมือนเรากำลังค่อยๆ ทิ้งตัวตนของเราไว้ข้างหลังนะ
อืม
ความมั่นใจก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆ ความสุขก็จางหายไปด้วย
เพราะมัวแต่มองออกไปข้างนอก
ค่ะ จนลืมคุณค่าที่เรามีอยู่ข้างในตัวเราเอง
จริงด้วยนะครับ การเปรียบเทียบมันบั่นทอนความรู้สึกเราได้มากจริง ๆ แต่ถ้าการเปรียบเทียบเป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหา แล้วเราจะหาทางออกให้ตัวเองได้ยังไงล่ะครับ
ซึ่งก็นำไปสู่สัญญาณที่ สาม ที่อาจจะลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะคะ
ครับ
คือการไม่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ
การไม่รู้จักตัวเอง
ค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารมากมายเหลือเกินที่ไหลเข้ามาหาเราตลอดเวลา เราอาจใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการรับรู้เรื่องราวภายนอก
จนเราลืมที่จะหันกลับมาเอ่อสำรวจโลกภายในของตัวเองไปเลย
ใช่ค่ะ
มัวแต่สนใจว่าคนอื่นคิดอะไร รู้สึกยังไง ใช้ชีวิตแบบไหน
อือฮึ
จนไม่มีเวลา หรืออาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่า ต้องถามใจตัวเองจริง ๆ ว่าเราต้องการอะไรกันแน่
ใช่เลยค่ะ และบางทีนะคะ สัญญาณที่อาจจะทำให้เรารู้สึกกังวลใจมากที่สุด ก็คือเมื่อเราตระหนักขึ้นมาว่า
ว่า
เราไม่รู้จริง ๆ ว่าชีวิตนี้เราต้องการอะไร หรืออะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับเราอย่างแท้จริง
โห ฟังดูน่ากังวลนะครับ แล้วแล้วเราจะกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเอง ค้นพบสิ่งที่สำคัญจริง ๆสำหรับเราได้ยังไงบ้างครับ
คำตอบอาจจะเรียบง่ายกว่าที่เราคิดนะคะ
ครับ
นั่นคือการหยุดพักค่ะ และให้เวลาในการอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง
การหยุดพัก
แต่การหยุดพักในที่นี้ไม่ใช่แค่การพักผ่อนทางกาย หรือว่านอนเฉยๆนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่พักผ่อน แต่เป็นการหยุดเพื่อทบทวนตัวเองอย่างตั้งใจใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เป็นการกลับมาฟังเสียงข้างใน กลับมาถามตัวเองว่า อะไรทำให้เรามีความสุขจริง ๆ อะไรคือสิ่งที่เราหลงไหล หรือคุณค่าที่เราอยากยึดถือไว้ในชีวิต
ใช่เลยค่ะ คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สำรวจความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมันนะคะ
ครับ
ลองอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงอารมณ์ต่างๆ ทั้งสุขและทุกข์ ลองกลับไปทำในสิ่งที่เคยรักดู
อืม
หรือลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่อยากทำมานานแล้ว การค่อยๆ กลับมาเชื่อมต่อกับความรู้สึก แล้วก็ความต้องการข้างในนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราพบความสุขที่แท้จริงจากข้างในตัวเราเอง
พอเรากลับมาเป็นตัวของตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น ชีวิตก็จะค่อยๆ กลับมามีพลัง มีความหมาย
ใช่ค่ะ
มีทิศทางที่ชัดเจนขึ้นอีกครั้ง
ใช่ค่ะ และชีวิตก็จะกลับมาเติมเต็มเราได้อีกครั้ง
ฟังดูดีมากๆเลยครับ แต่ การเดินทางเพื่อค้นหาแล้วก็กลับมาเป็นตัวเองนี่คงต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ
แน่นอนค่ะ
ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรือว่าสมบูรณ์แบบในทันที ขอเพียงแค่เราค่อยๆก้าวเดินไป
ค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การอ่อนโยนกับตัวเองในทุกย่างก้าวที่เราเดินไปนะคะ
ครับ อ่อนโยนกับตัวเอง
อยากให้จำไว้เสมอค่ะ ว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองเสมอ แม้ในวันที่เรารู้สึกสับสนหรือหลงทางไปบ้าง
อืม
แสงสว่างและความหวังยังคงอยู่ในตัวเราเสมอนะคะ รอเพียงแค่เราจะหันกลับมามอง แล้วก็ดูแลหัวใจตัวเอง
ครับผม แล้วคุณผู้ฟังทุกท่านล่ะครับกำลังรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกคล้ายๆ แบบนี้ไหมครับ ลองแบ่งปันความคิดเห็นหรือเรื่องราวของตัวเองในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะครับ เราอยากรับฟัง
คำถามสุดท้ายก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ
ครับ
เราพร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางเล็ก ๆ ตั้งแต่วันนี้เลยหรือยังคะ
ความดีที่ไม่มีใครมองเห็น แต่ไม่สูญเปล่าค่ะ
เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีเราก็ตั้งใจทำอะไรดีๆ ให้คนอื่นมากๆเลยนะ ทุ่มเทเต็มที่เลย แต่แบบมันกลับไม่มีใครเห็น เหมือนความดีที่เราทำมันมันจางไปเฉยๆเลย พอนานๆเข้าความรู้สึกแบบนี้มันก็แอบบั่นทอนเราเหมือนกันนะครับทำให้มีคำถามในใจว่า เอ๊ะทำไม ทำไมสิ่งที่เราตั้งใจทำดีๆ เนี่ย ไม่มีใครมองเห็นเลย
อืม เป็นความรู้สึกที่เอ่อหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอนะคะ เข้าใจเลยค่ะ จริง ๆ แล้วมันก็มีหลายสาเหตุนะคะที่ความตั้งใจดีของเราอาจจะถูกมองข้ามไปบ้างแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าบางทีจุดเริ่มต้นมันอาจจะมาจากอืมความคาดหวังลึก ๆ ในใจเราเองเนี่ยแหละค่ะ
ที่อาจจะสวนทางกัน
ใช่
คือบางทีเราทำดีไปก็ก็แอบหวังนิดๆเนาะ
ใช
ว่าเขาจะเห็นจะขอบคุณหรือมี
่
feedback ดีๆ กลับมาบ้าง
ใช่ค่ะ
พอพอไม่เป็นอย่างที่คิดมันก็อดไม่ได้ที่จะแบบผิดหวังนิดๆนะครับ
ใช่
การทำดีแบบไม่หวังผลเลยเนี่ย อาจจะพูดง่าย แต่ทำทำยากเหมือนกันนะครับ
ใช่
แต่ก็น่าจะเป็นทางที่ทำให้ใจเราสงบได้จริง
ใช่เลยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมุมหนึ่งด้วยนะคะ คือเรื่องบริบทแล้วก็มุมมองที่มันต่างกันนะคะ คือสิ่งที่เรามองว่า โอ้โห นี่มันดีมากๆเลยนะ ในมุมเรา อีกคนนึงเขาอาจจะไม่ได้มองแบบนั้นก็ได้ หรือบางทีสถานการณ์ตอนนั้น เขาอาจจะไม่ว่าง ไม่ทันได้สังเกต หรือเอ่อไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่เราเราอยากให้เป็นนะคะ
ๆ อืม
ค่ะ การสื่อสารที่ไม่ค่อยตรงกัน หรือบางทีเขาอาจจะมีเรื่องในใจ มีภาระทางอารมณ์อะไรที่แบกไว้อยู่ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยได้หมดเลยค่ะ ที่ทำให้เขาไม่ได้ตอบสนองอย่างที่เราคาดหวัง
ครับ พอเข้าใจเหตุผลมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าความรู้สึกผิดหวังเนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นได้อยู่ดี แล้วทีนี้เราจะรับมือกับความรู้สึกข้างในใจเรายังไงดีครับ ไม่ให้มันแบบเศร้านานเกินไป
อืม ลองค่อยๆนะคะ ลองค่อยๆ ปรับมุมมองของเราดู ชวนตัวเองมองจากข้างนอกที่เราอาจจะเผลอไปรอ รอการตอบรับจากคนอื่น ให้กลับมามองที่ข้างในใจเราเอง ลองถามตัวเองเบาๆดูค่ะว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วที่เราทำสิ่งนี้ไปเนี่ย เราทำเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าคำตอบที่เราได้ยินจากข้างในคือ เราทำเพราะ เพราะมันสุขใจที่ได้ทำหรือเราเชื่อในคุณค่าของสิ่งนั้นจริง ๆ บางทีการยอมรับจากคนอื่นมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็ได้นะคะ ความสุขที่มันเกิดขึ้นจากการที่เราได้ทำดีจากใจเราจริง ๆ นี่แหละค่ะ คือรางวัลที่มีค่าที่สุดแล้ว
โห ฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับ แต่ถึงเราจะพยายามทำความเข้าใจว่าเออไม่ควรคาดหวังนะ มันก็มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะห้ามความรู้สึกท้อแท้หรือน้อยใจที่มันอาจจะแวบเข้ามาได้เลยใช่ไหมครับ แล้วแล้วเราจะดูแลใจตัวเองตอนนั้นยังไงดีครับ ตอนที่ความรู้สึกนั้นมันมาจริงๆอะ
อืมใช่ค่ะ มันห้ามกันไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ถ้าวันไหนเรารู้สึกท้อหรือน้อยใจขึ้นมาจริง ๆ สิ่งสำคัญอาจจะเป็นแค่การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกนะคะ ไม่ต้องไปผลักไสมัน ไม่ต้องรีบให้มันหายไป ลองลองโอบกอดความรู้สึกนั้นเบาๆ รับรู้ว่า เออ ตอนนี้เรากำลังรู้สึกแบบนี้นะ มันโอเคนะที่รู้สึก เพราะทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ พอใจเราเริ่มนิ่งขึ้นแล้ว ค่อยๆ ลุกขึ้นใหม่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร อีกวิธีหนึ่งถ้าเรื่องนั้นมันเกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วย ลองลองสื่อสารเจตนาของเราดูไหมคะ อย่างนุ่มนวลบางทีการได้พูดคุยกันดีๆ เปิดใจกัน ก็อาจจะช่วยให้เข้าใจกันมากขึ้นก็ได้นะคะ
การโอบกอดความรู้สึกตัวเอง อืมสำคัญจริง ๆ นะครับ พอเราผ่านความรู้สึกตรงนั้นมาได้แล้ว แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ อะไรคือสิ่งที่เราควรถือไว้ในใจเวลาที่เราเลือกจะจะทำความดีต่อไปครับ
อืมอยากให้ลองนึกภาพตามดูนะคะ การทำความดีเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะมีใครเดินผ่านมาเห็นหรือมาชื่นชมต้นไม้นั้นหรือเปล่าก็ตาม ต้นไม้ต้นนั้นมันก็ยังคงเติบโตของมันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ ยังแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาแล้วก็ผลิดอกออกผลตามเวลาของมันเอง ความดีที่แท้จริงก็ก็คล้ายๆกันค่ะ มันไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาเห็นหรือมารับรองเสมอไป คุณค่าที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงที่เราได้ลงมือทำสิ่งนั้นด้วยหัวใจของเราเองต่างหาก ภูมิใจในความตั้งใจดีของเรานะคะ ภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราทำค่ะ
โอ้โห เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนแล้วก็ให้กำลังใจดีมากๆเลยครับ จริงอย่างที่ว่าเลยครับ ความดีมันมันมีค่าในตัวของมันเองเสมอจริง ๆ ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม การที่เราได้ทำด้วยใจที่อยากจะให้จริง ๆ ความสุขที่มันเกิดขึ้นจากการให้ นั่นแหละครับ คือรางวัลที่ยั่งยืนที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ และเมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วคำถามต่อไปที่เราอาจจะลองถามตัวเองก็คือ แล้ววันนี้ใจเราพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปด้วยความเชื่อมั่นในสิ่งดีๆ ที่เราทำแล้วหรือยัง ใครที่กำลังรู้สึกคล้ายๆกัน หรือมีประสบการณ์ที่อยากจะแบ่งปัน ลองเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เชื่อว่าเรื่องราวของแต่ละคนน่าจะเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ดีเลยค่ะ
เมื่อชีวิตถูกบีบคั้น แต่นั่นไม่ใช่ทางตันค่ะ
วันนี้เรามาชวนคุยกันในเรื่องที่ผมเชื่อว่าอืมหลายๆ คนน่าจะเคยประสบพบเจอนะครับ คือไอ้ช่วงเวลาที่ชีวิตมันบีบคั้นมากๆนะครับ จนทำให้เราเอ่อรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ต้องทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากทำเลยจริง
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่หนักอึ้งจริง ๆ นะคะ ไม่ว่าเหตุผลมันจะเป็นเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบที่เรามีต่อคนอื่น หรือบางทีก็เป็นเรื่องปากท้อง ความจำเป็นทางเศรษฐกิจใช่ไหมคะ ที่ทำให้ต้องฝืนใจทำ
ๆ ใช่ครับ หรือบางทีก็เป็นสถานการณ์ที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยจริง ๆ เหมือนชีวิตกำลังเอ่อจับเรามัดไว้ แล้วก็บังคับให้เต้นในจังหวะแปลกๆ ที่เราไม่คุ้นเคยเลยครับ
ค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกถึงความอึดอัดความเจ็บปวดข้างในนั้นเลยนะคะ
ครับผม แล้วทีนี้ถ้าเราหนีจากตรงนั้นไม่ได้จริงๆเอ่อเราจะผ่านมันไปได้ยังไงล่ะครับ
อืมคำถามนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือการยอมรับค่ะ แต่ไม่ใช่การยอมรับแบบยอมแพ้นะคะ มันคือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าอ้อนี่คือความจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่นะ
ครับ
แต่มันก็คือความจริงอย่างหนึ่งของชีวิตเท่านั้นเอง พอเรายอมรับตรงนี้ได้ มันเหมือนเราปลดล็อกตัวเองจากความรู้สึกผิดนะคะทำให้รู้สึกเป็นอิสระขึ้นได้บ้าง
อืม การยอมรับความเป็นจริง ฟังดูเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่การยอมรับอย่างเดียว บางทีมันก็ก็ยังไม่พอใช่ไหมครับ ถ้ายังรู้สึกแบบว่าผิดหวังกับตัวเองมากๆอยู่ล่ะครับ จะทำยังไงต่อดี
ค่ะ จริงด้วยค่ะ แค่ยอมรับอาจจะยังไม่พอ ถ้าความรู้สึกข้างในมันยังวุ่นวายอยู่ มีหลักการสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการพยายามแยกแยะค่ะ แยกให้ออกระหว่างสิ่งที่เราควบคุมได้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้
อ๋อ ครับ
เพราะจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราพอจะควบคุมหรือจัดการได้นะคะ มันมักจะมีแค่การกระทำของเรา ความคิดของเรา หรือทัศนคติของเราเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องอื่น ๆ เช่น ผลลัพธ์สุดท้าย หรือการกระทำของคนอื่น อันนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมเราจริง ๆ ค่ะ
ครับ การไปพยายามเปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ มันก็มีแต่จะเหนื่อยเปล่าๆเนาะ
ใช่เลยค่ะ มันจะยิ่งทำให้เราท้อแท้แล้วก็หมดพลังงานไปเปล่าๆ สู้เราเอาพลังงานตรงนั้นมาโฟกัสกับสิ่งที่เราพอจะทำได้ดีกว่า เช่น เราจะตอบสนองกับเรื่องนี้ยังไงดี เราจะดูแลใจตัวเองยังไงดี
พูดถึงการดูแลใจตัวเองอันนี้น่าสนใจครับ เหมือนเคยได้ยินว่าให้ลองหาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองดู ใช่ไหมครับ อาจจะไม่ใช่แค่สถานที่ แต่เป็นการได้อยู่เงียบๆคนเดียวบ้าง ได้ทบทวนความคิด หรืออาจจะแค่ได้คุยกับใครสักคนที่เรารู้สึกไว้วางใจจริง
ใช่เลยค่ะ การมีพื้นที่ปลอดภัยนี่สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราควบคุมอะไรไม่ค่อยได้เลย พื้นที่ตรงเนี้ยจะช่วยให้เรารู้สึกมั่นคงขึ้น เหมือนได้กลับมาชาร์จพลังใจให้ตัวเองค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่อีกคำถามหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือว่าในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นมากๆแบบนั้นนะคะเราพอจะกำหนดขอบเขตให้ตัวเองได้บ้างไหมคะ
อืม หมายถึงว่าถึงแม้เราจะต้องทำในสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ย ก็ลองดูว่าพอจะมีเส้นแบ่ง หรือเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆอะไรที่เราพอจะกำหนดขึ้นมาได้บ้างไหม
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
เช่นอาจจะตกลงเรื่องเวลา หรือวิธีการทำงานบางอย่าง หรือขอบเขตความรับผิดชอบ เพื่อให้เรารู้สึกว่า เออเรายังพอมีอำนาจในการจัดการชีวิตเราอยู่บ้างนะ ไม่ใช่ถูกสถานการณ์กลืนไปทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ การมีขอบเขตเล็ก ๆ น้อย ๆ พวกนี้มันช่วยให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นคนควบคุมพวงมาลัยอยู่นะคะ ไม่ใช่แค่ผู้โดยสารที่ถูกพาไปเฉย ๆ แล้วก็มีอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ คือการลองเปลี่ยนมุมมองดู ลองมองหาบทเรียนที่อาจจะซ่อนอยู่ในประสบการณ์ยาก ๆ เหล่านี้
บทเรียนเหรอครับ
ค่ะ ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบหลอกตัวเองนะคะ แต่เป็นการพยายามสกัดหรือมองให้เห็นคุณค่าบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ เช่น เราอาจจะค้นพบว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วเราอดทนได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ หรือเราอาจจะได้พัฒนาทักษะใหม่ ๆ ในการแก้ปัญหา หรือแม้แต่ได้เข้าใจตัวเองลึกซึ้งขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการอะไรกันแน่
อืม เป็นการมองหาแง่มุมดีๆ ที่ซ่อนอยู่ แม้ในเรื่องที่ยากลำบากนะครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยคือ การให้อภัยตัวเองนะครับ
ใช่เลยค่ะสำคัญมากจริง ๆ
เพราะการที่เราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทำสิ่งที่ไม่ต้องการเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดี หรือเราตัดสินใจผิดพลาดอะไรไปซะหมด
ค่ะ ณ ตอนนั้น เวลานั้น เราอาจจะทำดีที่สุดแล้วจริง ๆ ภายใต้ข้อจำกัดหรือเงื่อนไขที่เรามีอยู่ตอนนั้น
ครับ การแบกความรู้สึกผิดเอาไว้ มันมีแต่จะยิ่งบั่นทอนทำให้เราเดินหน้าต่อไปได้ยากขึ้น
ถูกต้องค่ะ การให้อภัยตัวเองจึงเป็นเหมือนการปลดปล่อยภาระหนัก ๆ ออกไปจากใจนะคะ
ครับ สรุปแล้วชีวิตเรามันก็คงต้องเจอแบบทดสอบอะไรแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไอการต้องทำในสิ่งที่ใจไม่อยากทำเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในบททดสอบนั้น
ค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะย้ำก็คือ ในทุกสถานการณ์นะคะ แม้จะยากลำบากแค่ไหน มันยังมีพื้นที่เล็ก ๆ ให้เราเลือกได้เสมอ เราเลือกที่จะยอมรับ เลือกที่จะเรียนรู้ เลือกที่จะมองหาความหวังเล็ก ๆ และในทุกๆ การผ่านพ้นความยากลำบาก มันมักจะมีการเติบโตบางอย่างรอเราอยู่เสมอค่ะ
ครับ ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นเยอะเลยครับ อยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าเรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องเผชิญอยู่คนเดียวนะครับ และความเข้มแข็งจริง ๆ มันอาจจะถูกสร้างขึ้นมาจากการที่เราผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปได้นี่แหละครับ
ค่ะจริงที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์คล้ายๆกัน หรือมีวิธีรับมือในแบบของตัวเอง ลองแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ
ดีเลยครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ